สวัสดีครับ ผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับ ชุดนี้จะเป็นพัดลมปรับอากาศพัดลมไอเย็นขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมนะครับ มาพร้อมกับสายไฟเป็นแบบ USB Type C นะครับ ใช้เสียบเข้ากับหัวปลั๊กโทรศัพท์มือถือและเสียบเข้ากับพัดลมชุดนี้ใช้งานได้เลยนะครับ หรือจะใช้งานกับช่องเสียบ USB ทั่วไปก็ได้นะครับ ตัวพัดลมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหน้าพัดลมสามารถปรับหน้าก้มเงยได้นะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีสายไว้สำหรับหิ้วไว้สำหรับแขวนได้นะครับ ส่วนฝาด้านบนสามารถเปิดได้นะครับ ช่องตรงนี้ก็จะไว้สำหรับใส่น้ำใส่น้ำแข็งเพื่อเพิ่มความเย็นได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดพัดลมนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดไอเย็นจากน้ำน้ำแข็งด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดไฟเพื่อความสวยงามนะครับ ปรับเปลี่ยนสีแสงไฟได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มตั้งเวลานะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องให้ไอเย็นจากน้ำน้ำแข็งด้านบนนี้ออกมานะครับ ส่วนช่องด้านหลังตรงนี้จะเป็นช่องเสียบสายไฟเป็นแบบไทซีนะครับ ช่องด้านบนตรงนี้สามารถใส่น้ำได้ ใส่น้ำแข็งเพื่อเพิ่มความเย็นได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้นำสายไฟมาเสียบเข้ากับช่องเสียบไทซีของพัดลมนะครับ แล้วนำอีกฝั่งหนึ่งมาเสียบเข้ากับช่องเสียบ USB นะครับ แล้วกดปุ่มสวิตช์เปิดใช้งานพัดลมได้เลยนะครับ ชุดนี้สามารถปรับความแรงพัดลมได้ทั้งหมด 3 ระดับนะครับ เมื่อเปิดครั้งแรกความแรงพัดลมจะอยู่ที่ระดับ1นะครับ เมื่อกดอีกหนึ่งครั้งความแรงพัดลมจะอยู่ที่ระดับ2นะครับ เมื่อกดอีกหนึ่งครั้งความแรงพัดลมจะอยู่ที่ระดับ3นะครับ คือแรงสุดนะครับ เมื่อกดอีกหนึ่งครั้งก็จะปิดพัดลมนะครับ สำหรับชุดนี้สามารถเปิดไอเย็นได้นะครับ ปรับได้ 3 ระดับเหมือนกันนะครับ ก็จะมีไอเย็นออกตรงช่องด้านล่างปุ่มสวิตช์ตรงนี้นะครับ หลังจากเปิดใช้งานก็จะมีไฟแสดงผลการใช้งานติดด้านบนปุ่มสวิตช์ตรงนี้นะครับ ชุดนี้สามารถเปิดไฟได้นะครับนี่นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนสีแสงไฟได้นะครับ นี่นะครับ สามารถปิดไฟได้นะครับ สำหรับชุดนี้สามารถตั้งเวลาการใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีไฟแสดงผลติดเหมือนกันนะครับ สำหรับชุดนี้เป็นพัดลมไอเย็นขนาดเล็กพกพาง่ายสะดวกสบายเหมาะกับการใช้งานตอนอากาศร้อนนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์ด้านล่างเข้ามาสั่งซื้อทาง TikTok ได้เลยครับผมพร้อมจะส่งทั่วประเทศครับผม
หรือติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับ